สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะดราม่าเดือดน้องพู่กันน้องแมงปอ ผู้มีพระคุณมีปัญหากันเองซะแล้ว เอิ้นได้ว่าเหมือนสิได้กินดราม่าซะแล้วสำหรับน้องแมงปอกับน้องพู่กัน ที่งานนี้ไผก็ต้องการโตเพราะอยากสิซอยเหลือทั้งสองคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ล่าสุดได้กลายเป็นประเด็นดราม่าหลังคนแชร์คลิปที่น้องแมงปอกับน้องพู่กัน และการนักธุรกิจสาวชื่อดังคือแม่ตัก เตรียมสิสร้างบ้านหลังใหม่ มูลค่าเฉียดล้านบาท ให้กับน้องพู่กันและก็น้องแมงปอ ก่อนหน้านี้เทิงคู่เทิงสองเพิ่งได้รับการซอยเหลือ เคลียร์หนี้สินพร้อมให้เงินตั้งตัวจากนักธุรกิจหนุ่มก็คือคุณดิวธีรพัฒน์คือกัน โดยประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าก็คือ ระหว่างที่แม่ตักนั้นกำลังไลฟ์สดอยู่ มีคนเข้าไปถามว่าเป็นหยังคือบ่ขอบคุณคุณดิวธีรพัฒน์แม่ตักได้บอกว่า พี่หนุ่มกรรชัยเฮาขอบคุณตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะ เป็นคนที่สร้างหลายคนก็คือจุดเริ่มต้นคือพี่หนุ่มกรรชัย และก็ซ้อฝัน เป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะ ส่วนคนอื่นนะคะน้องไปขอบคุณเขาอยู่แล้วค่ะน้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้ว ตักบ่ได้อิหยังจากไผนะคะ ตักบ่ได้ต้องพูดขอบคุณเพราะบ่ได้รับอิหยังจากไผ ตักเป็นคนเอาน้องมาสร้างบ้านให้ ตักก็ขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณคนที่พาน้องมา แต่ที่เป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลได้สงสัยกันก็คือ เป็นหยังบ่เอ่ยขอบคุณบ่เอ่ยชื่อดิวธีรพัฒน์
พี่หนุ่มกรรชัยเราขอบคุณไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะ เขาเป็นคนทำมาให้เอ่อทำให้
หลายท่าน
หลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นคนทำมาเอ่อ
แจ้งเกิดหลายคนแล้วนะ
ใช่ เป็นคนสร้างจุดเกิดของหลายคน คือจุดเริ่มต้นคือพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ และซ้อฝันเป็นคนแรกที่โพสต์ตามหาน้องนะคะ
อ๋อแต่ว่าช่างมาเถอะทีนี้เรานะครับนะฮะ
อ่า จบนะคะ ส่วนคนอื่นนะคะ ก็ทุกคนน้องไปขอบคุณเขาอยู่แล้วค่ะ
อยู่เบื้องหลังหลายคน นะครับส่วนตัวตัวน้องน้องของน้องก็จะรู้ดี
เนาะ อ่าส่วนคนอื่นนะคะ น้องไปขอบคุณอยู่แล้วค่ะ น้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วเพราะตั๊กไม่ไม่ไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะ ฟังนะ ตั๊กไม่ได้ต้องพูดขอบคุณนะคะ เพราะตั๊กไม่ได้รับอะไรจากใครฟังนะคะ คุณต้องตั้งสติ ตั๊กเป็นคนเอาน้องมาสร้างบ้านให้ และตั๊กก็ขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณคนที่พาน้องมา ฟังนะคะ ส่วนคนอื่นที่ให้อะไรน้องไป น้องเขาไปขอบคุณส่วนตัวแล้วค่ะ น้องเขาขอบคุณตลอดใครให้อะไรเขาแต่ตั๊กอะไม่ได้รับอะไรจากใครนะคะเขาเข้าใจใช่ไหม น้องต้องน้องเขาไปขอบคุณเองอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณตลอด
ไม่ใช่หน้าที่ตั๊กต้องพูดส่วนนั้นนะคะ อันนี้เขาพามาเจอตั๊กค่ะ ตั๊กถึงพูดได้นะคะ
นะครับอย่าลืมนะครับว่าน้องก็เป็นคน
อ่า
support เยอะนะครับอาจจะกล่าวไม่หมดนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับน้องอาจจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกเองเยอะผมไม่รู้
ใช่ค่ะ เขาไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ ใครให้อะไรเขาไม่ต้องกังวลนะคะ
นะครับ
พี่ๆนะคะ เขาเป็นคนกตัญญูมากพอ เขาขอบคุณด้วยใจเขาอยู่แล้วค่ะ
นะครับไม่ว่าอะไรวันนี้นะครับน้องก็เป็นคนที่น่ารักที่พวกเราเอ็นดูนี่หว่านะตบมือน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ นะฮะ
อืม วันนี้ได้ทั้งทองได้ทั้งบ้านได้นู่นได้นี่
เนี่ยแม่สุดยอด
นะฮะ
อืม
ส่วนทางด้านของดิวธีรพัฒน์ก็เดือดจัด ออกมาบอกว่าบ่ทวงบุญคุณบ่อิหยังกับไผ ซัพพอร์ตน้องไปจนถึงปลายทาง ขนาดเมื่อวาน ไปส่งสติกเกอร์ให้เจนนี่ส่งหมวกแก๊ปให้เจนนี่ เจนนี่ก็ยังขอบคุณ เจนนี่ยังบอกว่าพี่ดิวสวัสดีค่ะ ผมอยากถามว่าเป็นอิหยังกับผมสำหรับผมบ่ได้มองแค่ธุรกิจ ผมให้ค่าทุกคน ผมดีใจที่ผมได้เป็นสะพานซอยเหลือน้อง ผมเสียใจอยู่อย่างหนึ่ง เอ่ยคนแรกแล้วข้ามไปคนสามแล้วบอกคนคนนั้นคือคนที่โพสต์ตามหา ผมคงบ่มีค่าในสายตาคุณหรอก ผมบอกเลยนะ ผมให้ค่าทุกคน ผมนับถือและก็ศรัทธาคุณหลาย ผมติดตามคุณมานานมาก คุณก็คือเก่า ผมก็เหมือนคุณซอยเหลือสังคม ซอยเหลือประชาชน ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอีหยังแค่นั้นแหละ
คุณหรอก ผมให้ค่าทุกคน ผมแบบนับถือและศรัทธาคุณมาก ผมติดตามคุณมานานมาก คุณก็เหมือนผมผมก็เหมือนคุณช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือสังคม ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ผมอยากจะถามว่าคุณเป็นอะไรแค่นั้นแหละ ทุกคนตัดสินเอาเลย ทุกคนตัดสินเอาเลยแค่นั้น ดิวไม่หิวแสงด้วยแต่ดิวอะ ดิวเป็นคนตรงๆดิวเป็นคนที่รู้สึกว่าใครมีพระคุณใครทำอะไรดีๆเราก็เอ่ยสิ อย่างน้อยๆพูดนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักแค่นั้น เสียใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆบางทีเขาอาจจะไม่เห็นแต่คนอื่นเห็น ทุกคน พูดตรงๆนะแล้วอยู่ตอนเนี้ยที่ใครบอกว่าหิวทรงหิวแสงหิวแสงหิวอะไรอ่ะ ถามหน่อยใครหิวตอนเนี้ย ใครหิวแสงตอนเนี้ย ผมถามหน่อยใครหิวแสงตั้งแต่ผมเอาน้องมาวันแรก ผมเอาน้องมาวันแรกอะ ทุกคนได้เอาดึงตัวน้องไปไลฟ์สดทั้งหมด ทั้งที่ผมเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้กับพี่หนุ่ม แล้วถามหน่อย ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่ดิวยังไม่เอาน้องมาไลฟ์เลยเพราะพี่ไม่ได้มองยอดขายเว้ย พี่ใจนักเลงพอพี่ขายของมาสี่ห้าวันจนเสียงแหบถึงแม้ยอดมันจะไม่ได้เยอะแต่พี่ก็ภูมิใจเว้ยภูมิใจที่ได้เป็นพี่ชายเมื่อวาน ไลฟ์สดคนดูหมื่นสองฉันยังไม่ปักตะกร้าเลยนะ จะพูดให้ฟัง เมื่อวานให้เกียรติบอกว่าให้เกียรติให้เกียรติน้องไปอุดหนุนน้องไปย้อนดูที่ต้นคลิปเลยบอกว่าไปอุดหนุนน้องเลยเอาเงินไปหาหาน้องให้มากที่สุดไม่เอา คนดูหมื่นสองทำเงินได้เป็นล้านน่ะแต่ไม่ปักตะกร้าแฟนคลับคิดดูใจดิวอะ ดิวถึงบอกไงว่าดิวอะเป็นคนที่แบบใจนักเลงใจเหมือนแม่ลำเพย ดีมาดีกลับ ถ้าไม่ให้ค่าก็แค่แบบ แค่นั้น แค่นั้นเลย ใครอยากไปต่อไปต่อเลยแต่ดิวบอกเลยว่าวันเสาร์ที่น้องมาไลฟ์อย่างน้อยๆดิวได้กินส้มตำกับน้องดิวได้กินข้าวกับน้องสองคนแล้วบอกว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วนะแค่นั้น แค่นั้น ใครจะไม่เห็นค่าฉันฉันฉันไม่โกรธหรอก แค่นั้นเลย วันนั้นน่ะเราตั้งใจกันมาเนาะให้น้องมาโรงงานของเราแล้วมากินข้าว นั่งกินส้มตำไลฟ์สดให้แม่ๆดูไม่ปักตะกร้าเลยจะบอกให้จะบอกนะ ใครจะหาว่าคุณดิวหิวแสงอะไรก็ตามนะวันนั้นคนดูเป็นแสนฉันจะไม่ปักตะกร้า จำจำคำดิวไว้เพราะวันนี้ลูกค้าให้ดิวมาแล้วให้เยอะด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจดิวพูดจากใจเลย เพราะว่าดิวอยากอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละดิวไม่ได้แสวงหาเงินเว้ยแต่อยากช่วยน้อง อยากให้ด้วยใจอยากช่วยแม่ลำเพย อยากช่วยคนที่เป็นแม่คุณแม่ต้นแบบ ถูกไหมทุกคน พี่ดิวขอหัวใจสองล้านใจเลย
และก็ต่อมาเนาะค่ะ ทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสรไกรสร ก็ได้ออกมาโพสต์ถามความเห็นของชาวเน็ตว่า เริ่มชุลมุนและก็ขัดแย้งกันของคนที่ซอยน้องใบปอและน้องพู่กัน น้องได้ให้คิวมาไลฟ์ทำงานกับผมวันอาทิตย์นี้ ผมว่าสิยกเลิกไปก่อน หรือยังอยากให้มาเฮ็ดงานกับผมต่อ ขอความเห็นครับ เพราะบ่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังดราม่ากันอยู่